เตต้าน้อยแห่งเปรูหนึ่งในอัญมณีแห่งแม่น้ำอิควิตอส สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องโหลปลาชาแนลเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาพบกับ ตัวเตต้า จิ๋วแต่แจ๋วอีกหนึ่งชนิดจากเปรู ซึ่งเตต้าตัวนี้นะครับ หาได้ค่อนข้างยากมาก เรียกว่าเพิ่งเคยค้นพบเมื่อสักปี 2010 เป็นหนึ่งในเตต้าขนาดเล็กที่หลายๆคน อาจจะยังไม่เคยเห็น นั่นก็คือ Hummingbird Tetra Hummingbird Tetra นะครับเป็นเตต้าที่เราสามารถค้นพบได้จากประเทศเปรู เป็นปลาจับซะส่วนใหญ่ถามว่าณปัจจุบันสามารถเพาะพันธุ์ได้หรือยัง มีบางประเทศอย่างเช่นเยอรมันมีรายงานว่าเพาะพันธุ์ได้แล้ว แต่ได้จำนวนน้อยมากๆ ดังนั้น ปลาแทบจะ 100% ที่นำเข้ามาและส่งออกในหลาย ๆ ประเทศเป็นปลายังเป็นคงเป็นปลาจับจากประเทศเปรูสำหรับแหล่งนะครับเราสามารถพบได้ 2 แหล่งด้วยกัน นั่นก็คืออามาพิยาคูใกล้กับเมืองเพบาสและในขณะเดียวกัน ก็มีรายงานว่าสามารถพบได้ในแม่น้ำริโอนาเนใกล้กับเมืองอิควิตอสเช่นกัน ดังนั้น เตต้าชนิดนี้นะครับในแม่น้ำทั้งสองแหล่งเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันคืออยู่ในบริเวณน้ำตื้น มีน้ำที่เป็นสีชา และน้ำไหลเอื่อย จะสามารถค้นพบปลาชนิดนี้ได้ มีขนาดโตเต็มที่เพียง 1.7 ถึง 2 เซนติเมตรเท่านั้น เรียกว่าเป็นปลาที่ขนาดค่อนข้างเล็กมาก เอกลักษณ์ของ Hummingbird Tetra นะครับ ก็คือลำตัวใสค่อนข้างที่จะโปร่งแสง แต่ผิวด้านนอกนะครับ มีความสะท้อนแสงเมื่อต้องแสงนะครับ จะเป็นสีแบบเหมือนสีรุ้งอมสีฟ้านิดหน่อย และที่สำคัญปลายหางของ Hummingbird Tetra มีคลิปสีแดง เรียกว่าค่อนข้างน่ารักอ้อที่สำคัญ บริเวณหัว จะเป็นสีเหลืองอ่อน เมื่อโตเต็มที่นะครับ Hummingbird Tetra จะมีความกว้างของลำตัวช่วงหน้า มากกว่าตัวที่เป็นจูเวนไนล์หรือว่าตัวที่มันยังคง ตัวเล็กอยู่ Hummingbird Tetra นะครับ มันจะดูค่อนข้างเปราะบางมาก แต่ณปัจจุบันเนี่ยการนำเข้าและการดูแล Hummingbird ค่อนข้างที่จะง่าย ดังนั้น ไม่ได้เปราะบางหรือดูแลยากอย่าง เช่นอดีต เมื่อสัก 4-8 ปีก่อนเนี่ย Hummingbird Tetra ร่วงได้ค่อนข้างง่ายมาก แต่ณปัจจุบัน นำเข้ามาแต่ละครั้งเรียกว่าเสียหายแทบจะไม่ถึง 5% ดังนั้นการเลี้ยงไม่ยากอย่างที่คิด การเลี้ยง Hummingbird Tetra นะครับเลี้ยงได้ค่อนข้างง่าย เหมาะสำหรับการที่เลี้ยงในตู้ไม้น้ำที่เป็นขนาดนาโน ไซส์ที่ควรเลี้ยงควรจะเป็นไซส์ 10 นิ้วขึ้นไป และไม่เกิน 24 นิ้ว สามารถเลี้ยงเป็นฝูงได้ค่อนข้างดีและ work มาก เมื่อมีฝูงขนาด 8-10 ตัวขึ้นไป ปลาจะไม่เครียด และก็สามารถที่จะว่ายได้ทั่วตู้ได้มากขึ้นและไม่แอบ ตัวนี้นะครับสามารถเลี้ยงรวมกับปลาชนิดอื่นได้มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือหมอแคระนั่นเอง สามารถเลี้ยงกับหมอแคระได้นะครับ หมอแคระจะอยู่โซนด้านล่าง Hummingbird จะว่ายอยู่บริเวณกลางน้ำ ปลาอื่นๆที่มีขนาดเล็กอย่างเช่นออตโต้ ก็สามารถเลี้ยงรวมได้เช่นกัน ดังนั้น ควรเลี้ยงปลาที่มีขนาดค่อนข้างใกล้เคียงกับ Hummingbird หรือไม่ใหญ่เกินตัว Hummingbird มากนัก ที่สำคัญห้ามเลี้ยงรวมกับปลาที่มีปากใหญ่กว่า Hummingbird เพราะว่า Hummingbird จะตกเป็นอาหารของปลาชนิดนั้นได้นะครับ และอีกหนึ่งเรื่องของการเลี้ยงคืออุณหภูมิอย่างที่เราเคยรู้กันนะครับ ปลาที่จับมาจากประเทศเปรู อุณหภูมิค่อนข้างที่จะเย็นนิดนึง ถามว่าเลี้ยงปลาตัวนี้อุณหภูมิประมาณไหนดี ไม่เกิน 30 องศาโอเค อยู่ในช่วง 25-28 กำลังดีสำหรับปลาชนิดนี้นะครับ ในส่วนของอาหารเม็ดเหมาะสำหรับ Hummingbird Tetra มาก เน้นเป็นอาหารเม็ดเล็กและแบบจม อันนี้ค่อนข้าง work มากสำหรับ Hummingbird Tetra สำหรับการเลี้ยงเป็นฝูงนะครับ จะมีเพศผู้ที่เรียกว่า Alpha Male จะสวยกว่าตัวอื่นเสมอ และที่สำคัญหากมีเพศเมียอยู่ในฝูง จะแสดงศักยภาพในเรื่องสีสันและลวดลายได้ชัดขึ้น ดังนั้นควรเลี้ยงรวมกันเป็นฝูง 8-10 ตัวต้องมี สำหรับคนที่อยากเลี้ยง Hummingbird Tetra นะครับ ปลาชนิดนี้ไม่ได้มีเข้ามาตลอด จะมีส่วนใหญ่จะเป็นช่วงประมาณเกือบเกือบท้าย season ของการจับปลาหรือต้น season ระดับแรกๆเลย ดังนั้น การเลี้ยงก็ควรเลือกปลาที่ ตัวลำตัวใสไม่ขุ่น เน้นลำตัวใสและไม่ขุ่น จะทำให้การเลี้ยงของคุณได้ ง่ายขึ้น นั่นแปลว่าปลาตัวนี้ปรับตัวได้ค่อนข้างดีกับน้ำในบ้านเราแล้วสำหรับคนที่อยากเลี้ยงตัวนี้อย่าลืม เน้นตู้ขนาดเล็กและไม่มีปลาที่ สามารถกินเขาได้ หมอ Earth Eater ไม่เหมาะ เหมาะสำหรับปลาตัวเล็กๆเท่านั้น ยังไงก็ลองหาเลี้ยงกันดูนะครับ ปลาชนิดนี้ มีเป็นช่วงเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับช่องโหลปลาชาแนลรอบหน้าเป็นอะไรฝากติดตามทางช่องเราเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ